สวัสดีค่ะ กลับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Jackson wang กันอีกแล้วนะคะทุกคน ก็หลังจากที่ Jackson wang เนี่ยก็บอกว่าฉันจะหายไปนะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาคนหนึ่งใช่ไหม ก็แอบใจหายอยู่นะ แต่ล่าสุดนะคะเราก็ได้เห็นการปรากฏตัวของ Jackson wang แล้วก็ตามคาดค่ะ ตามที่ทุกคนแอบเดากันไว้ Jackson wang อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะทุกคน ที่บอกตามคาดก็เพราะว่าโปรดิวเซอร์เอ่ยเพื่อนเอ่ยใดๆเอ่ยนะคะ team wang เนี่ยก็ปักหลักอยู่ที่โตเกียวนะ ก็คาดว่าจะไปทำเพลงหรือมีการ collab หรือใดๆ หรือไม่รู้เหมือนกันทุกคนนะ แต่ว่าแอดไม่เคยเห็นขั้นตอนการทำเพลงที่ญี่ปุ่นของ Jackson wang อะปกติก็คือจะเป็นเกาหลีกับ แอล เอ นะคะ ในรอบนี้เนี่ยไปที่ญี่ปุ่นด้วย แล้วก็งานในวันนี้นะคะก็เป็นงาน Grand Opening ของโรงแรม Edition Ginza นะคะพ่อก็ไปได้ลุค All Black หน้าสดแว่นดำนะคะ ตามสไตล์ของคุณเขากับแจ็คเก็ตหนังตัวโปรดนะ แล้วในงานในวันนี้นะคะ ก็เขาบอกว่าเป็นงานรวมดาวรวม top star แล้วก็รวมอินฟลูเอนเซอร์ตามแขนงต่างๆ ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาร่วมงานเปิดโรงแรมในครั้งนี้ด้วย ซึ่ง Jackson wang ก็น่าจะมาเป็นแค่แขกร่วมงานค่ะ แต่ก็ทำให้เขาได้เจอเพื่อนๆ ได้เจอคนรู้จักได้ connection เพิ่มไปมากโขเลยนะ ครั้งนี้นะคะ ก็ไม่แน่นะคะ เราอาจจะได้เห็นการ collab จริงๆ ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านแฟชั่น หรือว่าในเรื่องของงานเพลงนะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้หรือเปล่า การบินไปโตเกียวครั้งนี้มีอะไรหรือเปล่า แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ก็เห็นแชร์กันเยอะเหลือเกินนะคะ พ่อของเราก็แพรวๆมากนะ ก็ขอฉีดยาสลายมโนก่อนนะคะสำหรับสองแฝดผมแดงนี้นะคะ ทั้งสองสาวนะคะเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นดีเจในงานนี้นะคะทุกคนนะ และคนตรงกลางนี้แต่งงานแล้วนะคะนะ ดับมโนนิดนึงนะคะ ตามภาพนะ ส่วนอีกคนชุดดำก็เพิ่งถูกขอแต่งงานไปนะคะ ขอฉีดยาสลายมโนก่อนนะ ก่อนที่จะมีการมโนโกเฮิร์ตหรือว่าพูดอะไรไปกันเลอะเทอะเยอะแยะนะคะ ก็เป็นการไปร่วมงานกันปกติ ก็อาจจะได้มีงานติดไม้ติดมือกลับมานะคะ วันนี้ก็เอาความน่าสดน่าใจกับแจ็คเก็ตหนังตัวโปรดของพ่อเนี่ยมาให้ดูกันแอดชอบจริงทุกคนแอดชอบ Jackson wang หน้าสดเนี่ยชอบมากนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ชอบความเป็นธรรมชาติของผู้ชายคนนี้มากๆนะ ดูไม่ปรุงแต่งดีนะคะ ก็วันนี้ก็เอามาฝากกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ได้รับรู้การเคลื่อนไหวของคุณเขาแล้วว่าตอนนี้อยู่โตเกียวนะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ